สวัสดีครับช่องชอบสะสมก็ขอสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำพระใหม่นะครับ พระใหม่น่าสะสมนะครับ เก็บวันนี้ครับเป็นพระเก่าในวันหน้าครับ อีก5 ปี 10 ปีเผื่อราคาเป็นหมื่นเป็นแสนครับ ตอนนี้ราคายังหลักร้อยอยู่นะครับ ก็ เป็นรุ่น เจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับ วัดโพสีสะอาด บ้านนก บ้านแกแปะตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะครับ มังกรคู่เจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับ บอกลูกปืนผิวลุ้งนะครับ ก็ แกะเข้าไปชมข้างในกันเลยนะครับ เป็นแบบไหน ก็เป็นเนื้อออกเหลืองๆนะครับ ปอกลูกปืน ปอกลูกปืนนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นไก่ ครับเจ้า ไก่ครับหากินเก่งหากินหมานนะครับ แกะดูข้างในกันนะครับ เป็น ดูขอบข้างดู ขอบตัดขอบข้างนะครับ ต่อโค้ด ตรงนี้ก็จะเป็น โค้ดวัดนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขโค้ดนะครับ127นะครับ ก็เป็นไก่คู่นะครับ มังกรคู่เต็มองค์ครับ อาจจะตามรอยหลวงปู่หมุนนะครับ ตอนนี้ราคาหลวงปู่หมุนก็หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านไปแล้วนะครับ ก็เป็นหลวงปู่มหาศิลานี่ก็เก่งนะครับ ก็ จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ ก็ชอบก็เข้าไปสะสมกันนะครับ ก็ search ใน Facebook หลวงปู่มหาศิลานะครับ ก็ เป็นพระใหม่มาแรงน่าสะสมอีกองค์นะครับ <coughs> ห่วงนี้ก็เป็นกงจักรนะครับ มังกรคู่นะครับ สัญลักษณ์แห่ง อำนาจเงินทองนะครับ พระใหม่น่าสะสมอีกองค์นะครับ ก็จะมาดูองค์ที่สองอีกเลยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงผิวลุ้งนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ช่วงนี้หลักร้อยอยู่นะครับ ทองแดงผิวลุ้งนะครับ ก็จะเป็นผิวออกลุ้งๆแบบนี้นะครับ เจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับ เลขโค้ดข้างหลังก็289นะครับ รุ่นนี้ก็จะโค้ดวัดก็จะตอกบนห่วงนะครับ แกะดู ข้างในครับ ก็ดูพระแท้นะครับ จองจากวัดนะครับ ก็ดูเผื่ออีก 5 ปี 10 ปีมีปลอมนะครับ ก็จำไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบตัดก็จะตัดสวยตัดคมมากนะครับ หลวงปู่มหาศิลาครับ มังกรคู่เจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับ ชื่อรุ่นก็ดีครับ หลวงปู่ก็เก่งนะครับ เก็บตอนนี้ 5 ปี 10 ปีอาจจะแรงครับ ก็ข้างหลังก็เป็นยัน ยันประจำตัวหลวงปู่นะครับ 4 แถวนะครับ ไม่ใช่ 5 แถวนะครับ ก็เป็นไก่ พ.ศ. 2564 นะครับ สร้างเมื่อ 2564 ครับ เลขโค้ดก็สวยนะครับ 289 นะครับ ไปแทงงวดต่อไปนี่ครับ เผื่อเข้า <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำพระใหม่นะครับ ก็ชอบก็กดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะมีพระใหม่ๆ มาแนะนำให้สะสมครับ เราสะสมถูกทาง ถูกทางก็อาจจะเป็นมีเงินมีทองได้นะครับ ก็ชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ